เพิ่มเสน่ห์ยังไงครับ ให้ผู้ชายหลงกว่าเดิม ก็แน่นอนคุณก็ต้องปรับทาง five sense เข้าไป ลุคควรจะมีหลาย ๆ ลุคเดี๋ยวแช่อยู่อันเดียว เซ็กซี่ทุกวันน่าเบื่อนะสมมติแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่มันก็อีนี่ก็แบบนี้อีกแล้ว บางวันคุณต้องแบบว่าเอ้ยมันใส่แว่นนิดกางเกงขาแบบบ้านๆหน่อยๆมันออกเป็นสปอร์ตออกอะไรแบบนี้ เพื่อเขาเรียกว่าตัดเลี่ยนดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนรู้สึกว่าแบบเออมันมีหลายลุคแปลกตาแปลกใจโดปามีนออกว่างั้นเถอะเลยที่สองครับกลิ่นกลิ่นเดิมๆทุกวันก็น่าเบื่อนะบอกก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบว่าเฮ้ยถ้าวันนี้สปอร์ตมีกลิ่นหนึ่งถ้าวันนี้แบบ luxury นะครับมีกลิ่นหนึ่งอะไรแบบเนี้ยนะฮะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีความแปลกตาแปลกใจแปลก sense อะไรแบบนี้ขึ้นมา อันนี้ผมแนะนำเลยถูกดีไซน์มาเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะเอานี้ก่อนเทย่าถ้าเป็น Rose Dye Link กลิ่นนี้จะเป็นลูกคุณลูกคุณ อาจจะใช้แบบสำหรับกลางวันกลางวัน หรือไปนั่งคุยแล้วทำให้เกิดความประทับใจว่าแบบ elegance อะไรแบบนี้จังเลย แล้วถ้าเกิดว่าอยากไปในทางมีความตัดตัดเฉียวเฉียวเปรี้ยวเปรี้ยวยั่วยวนอันนี้เพราะมันมีพวก citrus ผสมนี่เขาใช้คำว่า pink lover เดินผ่านเนี่ยผู้ชายจะแบบ อีกหนึ่งทีว่าแบบอื้อหือมันไปกระแทกอ่ะมันมีความเซ็กซี่ หรือจะผสม 2 กลิ่นกันก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งอัน สนใจทักเข้ามาได้ถูกดีไซน์ไว้เรื่อง passion โดยเฉพาะเทย่าสองกลิ่นนี้ครับ